4. หิมวันตสูตร ว่าด้วยขุนเขาหิมพานต์ 24 ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรม6ประการ พึงทำลายขุนเขาหิมพานต์ได้ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงอวิชชาอันเลวทรามเลย ธรรม6ประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้ฉลาดในการเข้าสมาธิ 2. เป็นผู้ฉลาดในการให้สมาธิตั้งอยู่ได้ 3. เป็นผู้ฉลาดในการออกจากสมาธิ 4. เป็นผู้ฉลาดในความพร้อมแห่งสมาธิ 5. เป็นผู้ฉลาดในอารมณ์แห่งสมาธิ 6. เป็นผู้ฉลาดในอภินิหารแห่งสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรม6ประการนี้แล พึงทำลายขุนเขาหิมพานต์ได้ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงอวิชชาที่เลวทรามเลย หิมวันตสูตรที่4จบ